แล้วด้วยเจตจำนงในเจ้าพระเจ้า ในพระสุขี อยู่ระหว่างระหว่างแผนการ ด้านปัตตนาเวสาลีอจะตั้งสักที องค์ราชาเพราะเรื่องข้างหน้ามันยังยาว โอ้แล้วด้วยเรื่องข้างหน้ามันยังยาว สุขาสังกัสสะสามัคคี ความสามัคคีร่วมอกร่วมใจทุกหน่วยงานแหละครับความสำเร็จประโยชน์สุขมันถึงจะเกิดขึ้นได้ ประเทศชาติเราก็เปรียบประดุจเหมือนร่างกายอวัยวะก็เหมือนผู้รู้แต่ละฝ่ายแต่ละแผนก ถ้าอวัยวะทุกส่วนไม่พิกลพิการอวัยวะทุกส่วนทำงานต่อเนื่องเกี่ยวพันร่างกายนั้นก็ย่อมเจริญสมบูรณ์ องค์ราชา วงศ์รุทินพระองค์ก็ได้พยายาม แผ่พระเมตตาไปถึงประสบนิกรทุกหย่อมย่า มันจะเกิดผลแค่ไหนอย่างไรครับพี่น้องติดตามหาความกระจายสาระนิยาย ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินต่อมาครับท่าน โอกาสนี้กระผมจะขอนำมิตรชม มุ่งตรงมาสู่ตำบลบ้านเชียง อันเป็นตำบลที่อยู่ห่างไกลความเจริญ แต่ทว่าพี่น้องในแถบถิ่นนี้ก็อยู่กันอย่างเครือญาติ ร่วมสุขร่วมทุกข์ร่วมใจ ตรงนี้ เป็นบ้าน ของยายมี ยายมีชื่อว่ามีแต่ฐานะค่อนข้างจะลำบากยากจน ทำมาหากินไปตามภาษีภาษา สามีของยายได้จบสิ้นชีวิตไปแล้ว เหลือลูกไว้สามชีวิตคนโตนั้นมีชื่อว่าทองปอนแต่เดี๋ยวนี้ไปเป็นทหารเกณฑ์ คนที่สองมีชื่อว่านายเอก เป็นเด็กคนเดียวของตำบลบ้านเชียงก็พูดได้ที่ได้เรียนถึงระดับชั้นมัธยม ลูกสาวคนเล็กของยายมีเธอมีชื่อว่าดวงมาร วันนี้ ภายในกระท่อมของยายได้มีการสนทนาหารือกันอยู่ในหมู่สมาชิก จะด้วยเรื่องใดสาระใดพี่น้องหาความเข้าใจต่อมาครับท่าน เบอร์หน้าเลย เรามือแม่หน้าหน้าแม่ดำหนุ่ยหน้าปลอดำปลาดำโจบ แม่เปลี่ยนประกอบ แล้วทำไรนา เพื่อลูกอย่าได้เกิดผล แม่อยากส่งแล้วอยากเสียลูกตั้งสามคนแต่ด้วยความจน มันบังคับเลยแม่เกินรับป่า เพียงเอกนายเธอได้เล่าเรียน แล้วได้เขียนงานแต่นี่เธอจบมาแล้วว่างงาน เมื่อลูกบ่าวเธอจบการศึกษา คนตำบลบ้านเชียง มันออกเสียงมานินทาจนมารดากังวล นึกแล้วแม่ก็จนใจ อ๋อในเธอลองบอกหรือลองกล่าว เรานี้หนุ่ยนี่ไงแม่ก้าวใจสัก ที เราเธอลองบอกลองกล่าวให้แม่เข้าใจสักที พอจบการศึกษามาอยู่บ้านแล้วงานไม่มี นี่มันเพราะเหตุสิ่งไหน อาเดลูก เอกแม้ว่าที่ไม่พูดแต่ลูกแต่ว่ามันจำเป็นต้องพูด เขาอุ้มอย่างได้ยินตามอย่างเห็นมันอดไม่ได้คนเรามันลูก นี่ไปวัดแรกวันสงกรานต์เต วัดป่าปลอง เขาแรงก็ตามว่าเพื่อนะมีลูกตัวที่ต้องไปเรียนนั้นได้เป็นไหนได้ หน่วยต้องปอนปีมึงนุกติดตามเกณฑ์แน่นอนแล้วลูก แน่นอนแล้วแล้วไปแล้ว กันนี้นี่มึงลูกเออแม่ต้องเสียไปเรียน ไอ้หลังคนนั้นบ้านเรามันตามด้วยความห่วงใยแต่หลังคนนั้นมันได้แดงออกเพราะมันพูดตั้งแต่วันกูต้องมึงไปเรียนต่อไปคว้ากวัดไปเทจังหวัดตุงไทยตองก็ว่าอย่าต้องเลยนะมีเออเราไม่พวกไม่โบ้ต้องไปกระตุ้นตั้งเจ้าอะ กันนี้นี่มึงว่ามึงจบจันจุ้งจุด เดี๋ยวเรามาอยู่บ้านกันดีคนมันตามไอ้วันดีมันดีลูกไม่ดีแล้วคุยด่าแมวกันไม่ทางไรอ่ะ ไอ้ตามกองเจนอย่างชั่วนี่ก็ได้กินเดือนเดือนเลยลูกก็จบมาแล้ว ไอ้ตึนเชื่อผมเดียวนะมีตัวเจือที่นะไอ้เรื่องคนบ้านเจียงเราไอ้เรื่องปากเนี่ยไอ้เรื่องปากพูดเนี่ยเออ นั่นนั่นแหละวันนั้นน่ะทำไมพี่น้องผมป้ายาไปฉีดยา เอายาขึ้นหนังตาตอนตายจักรยานไปไปจนตีไปฉีดยามันพูดได้ตั้งรถตันว่าเลยมีไอ้เบานู่แกว่าเลยเลย ว่าเมียมึงแกเออว่าที่ไหนแกพี่ทองบ้านเราเนี่ยพูดกันดูเลยเบานู่ว่าเมียแกเต้ยเลยว่าเดี๋ยวตุกเราตีมันอยู่วะ เดี๋ยวยาเราก็ทำให้คนตกใจกันแหละเออกอดกูรถตั้งไม่กอดแกเลื่อนเลยรถ แต่รถที่ว่าไม่กอดก็มันพลาด ไอ้นั้นเอาตาหลังตีบังโดได้คุยกวางเอกได้เออแม่ครับผมกำลังจะคุยเรื่องนี้อยู่กับแม่เหมือนกันล่ะเออปั้นเพื่อลูก ผมเรียนจบแค่ชั้นม หกแล้วครับแม่ในตัวจังหวัดเรามันก็สูงสุดแล้วม หกแล้วยังมได้ด้วยแล้วอะลูก เสียจ้าเองว่าอีได้เรียนแม่เอ้ยนุ้ยดวงมานหนูก้อยไปเรียนไหนได้อยู่กันไม่รู้น้องดวงมานจะไปเรียนอะไรอะน้องฝึกฝนอาชีพเคลื่อนที่อะไรไม่รู้เพื่อนก็มาชวนจ้ะกูว่าว่าในในลูกเออมึงนั้นได้เรียนมากว่าเพื่อนแล้วคดีดวงมานมันแต่งงานแต่งการไม่ได้ได้ได้ช่วยครอบครัวว่าดินกับเรายังอยู่ต้องได้แล้วนี่ลูก แล้วเจ้าปกนู้ก็ว่ากันอยู่หรือไม่รู้นะ ไม่รู้จักไอ้แรกชอบปอกคอกันเลยทอง ไอ้ไรชอบปอกคอเดี๋ยวมึงรู้จักโอ้แล้วก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็พูดกันอยู่เออตุกรานกาแฟคนเราตั้งแต่ไม่มั้งอย่างใหญ่มึงดิ จริงเหมือนกันนะพี่ทองครับพี่ทองนี้จะเป็นคนที่สนใจการบ้านการเมืองเพราะรู้เบ้ครับเพราะรู้เบ้แล้วนั้นรัดไปฝึกอปปพี่ทองเหรอครับไปฝึกอะไรนะอปปครับฝึกแล้วอ๋ออ๋อพ่อพ่ออ๋อย่อมาจากอะไรไปทองอบรมรักษากับพื้นกับแม่เออ อันนี้เดี๋ยวลักจีคอกันเดี๋ยวคอนเปือนอปปอบรมรักษากับพื้น ผมไม่รู้อืม อาสาพัฒนาป้องกันตนเองผมไม่รู้เนอะอบรมรักษากับพื้นมันยังรู้ จะพูดก็ไปเจ้าบอกคอไหนได้หัวเจ้าป่วยการอืม ไม่รู้เรื่องก็อย่าไปพูดดิให้อย่าไปพูดกับมันได้เด็ดต้องให้มันโดตุกเรื่อง โรดินโดกว่ากูได้ยามาขวด ไอ้อาเลว่ายาได้ กินหวาวันหนึ่งจ้าเวลาล้างอาหารแม่เกือบเสียคนนะพี่ทองอ่ะอ้าวทำไมอ่ะตามอ่านหนังสือออกกูเพิ่งโดมันไม่โดนหนังสือ อ้าวแล้วแม่ได้ยาอะไรกินกันไปหรอกก็กูตามจอนแก่ตาย ได้ยาอะไรพี่ทองรับประทานรับกลางวันละมาล้างอาหาร ได้ยาอะไรยายอมป้อมจัดเปรต เลิกกัน ง่ายโรไม่รู้ไปน้ำผมกินเบนนะ นี่ เออเดี๋ยวน่ากลัวที่ตอกเลยเออปล่อยลาดกระเมื่อนแล้วหนังสือพิมพ์มันเจอจุกจะบับมัน ฉันมึงงานจุกจะบับไม่อ่านเลยไม่สนใจเลย หนังสือพิมพ์เราไม่เคยสนใจไม่อ่านเลยทุกฉบับเราจะไม่อ่านเลยทำไมอ่านไม่ออกเลย กล่าว ยังเจอดำเลยหัวไอ้ปูนอนสิเพื่อน สารพัดประโยชน์นะนอกเหนือจากงานแล้วห่อลูกยุงก็ได้ มุงแดดก็ได้ เวลาตกกระจายหมามาไล่กัดนั้นเราเรียงรายทำให้หมามาหลงทางก็ได้การนี้เอาเลยลูกพ่อมาลูกไอ้ได้แล้วลูกกูก็ดับข้าไก่บ้านู่แล้ว มันพูดจนเกลื่อนมัดนี่ คืออย่างนี้แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเออน้องดวงมารก็จะไปเรียนต่อเลยน้องนั่นแหละกูว่าพอมึงได้ทำงานทำการอ่าได้ช่วยต้องมาหนูก็กูนี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยเพราะอายุก็อีเจ็ดสิบแล้ว แม่นี่แก่เกินวัยเพราะงานหนักผมก็ตั้งใจจะช่วยเหลือแม่ทำงานนั่นแหละแต่ความรู้ผมแค่ม หกนี่แม่ครับมันเป็นครึ่งครึ่งกลางๆเหมือนเราปีนมะพร้าวแต่มันไม่ถึงผลไม่ถึงลูกมะพร้าว ทางที่ดีคือผมต้องเรียนต่อนะครับผมสอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียนแต่ก็ไม่มีทุนนี่แหละตรงเนี้ย ต้องเรียนต่อต้องเรียนต่อครับแม่ต้องเข้าสู่นครหลวงเวสาลี ในจังหวัดเราไม่มีแล้ว แล้วไปนครหลวงเวสาลีเลยไปเพื่อลูก มันก็อยู่ตรงนี้แหละครับแม่เนี่ยต้องเออมาลำบากไอ้เรื่องคนบ้านนอกเราเด้ เฮ้ย พี่ทองได้เรียนชั้นไหนตอนนั้น เพราะไม่ชั้นนั้นมันก็ไม่สูงเลยกับแต่ปีได้เรียนแน่น ชั้นไหนพี่ทองได้ปอร้องกับแต่ปีเจ็ดครับ มีปสองปีเจ็ดครับอยู่ปสองเจ็ดปีเลย ตอกตอกไม่ตอกก็ลงปหนึ่งนี่อยู่ปสองไม่ตอกไม่ได้นี่ ไม่ขึ้นไม่ลงกันนั่น นี่อยู่ปลือปอร่องปีเจ็ดเรียนปอร่องเจ็ดปี มึงต้องคิดแกว่าเรามึงคิดเลยคนเดียวก็ทำได้การศึกษาเหมือนการปลูกพืชลงในดิน ปลูกพืชในดินที่มันจะได้เป็นผลดินต้องดีผู้ปลูกต้องมีความรู้คณีเด็กเราการศึกษาเราเนี่ยเหมือนมึงเหมือนกูนี่บ้านเชียงเรา เหมือนปลูกพืชเลยไม่ได้ดูแลเลยคิดเลยไปโรงเรียนแม่เอ้ยว่างี้ตึ้งมึงคิดเลย ขึ้นหนังรถ คณีรถ ในบ้านเรานี่ก็ตุกแม่ข้าหนูไม่ใช่ตุกนักเรียน บางทีก็แค่ไปว่าเจ้าจับมูไม่ได้ตี กล่าวมูอยู่ แต่ก็แค่ไปจ้องปลือครูนักเรียนคนเดียว แต่พี่ตองก็ไปไปครับไปตึ้งโรงเรียนเตียงแล้วปักบอดี้แล้วไปตึ้งไม่ใช่ได้ก้าวเรียนทำไมอ่ะกี่มูทั้งตัวเรียนเพื่อ แล้วพี่ทองไปยังไงหนังเก่งมู กันนี้พอกลับมาตึ้งจวนการบ้านครูนะนายอ้าวการบ้านมันคู่กับการศึกษาก็ฝึกกับ จึงไม่ตามการบ้าน ตั้งเรือนเกียงมีดวงเดียว เคียงน้ำมันกานั้นมีอยู่ดวงหนึ่ง คราวนี้เราอีตำเล็กมั่งอีตำภาษามั่ง ไอ้กังแม่รู้ข้าวแล้วแกกันนี่คำกันตึงแกต้องกูข้าวแม่พออีกินว่ากันมึงแลที่กันนั้น แย่งกันเล็กเกียงดวงนั้น แมวมันนี่ก่อนลูกเออต้องเออหุงข้าวกินก่อน พอตั้มกันตาเล็กไม่ใช่กินได้นี่น้องอีตายหมดแล้วนี่อันแม่ พอว่าเด็กก่อนกูเรียนว่าปิดจอกออกหลังหมดแล้วไอ้ แย่งกันแล้วอันนี้เราก็ต่อเช้าไม่ตันครูตีเรา ตกลงต้องไปตามกับนั่นทำไมมาตัดสินหรอเกียงดวงนั้นไอ้ก้อย บ้าจะทำไงพี่ทองกำนั้นมากับประชุมสภาตำบล พิจารณาว่าเกียงดวงนี้จะให้ใครเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย ป่ะ เออใช่เด็ดมึงว่าได้เคยเกียงนี้มึงลองคิดได้เคยได้เคย ตีความแล้วได้เคย ควรใช้ต้องและเพื่อการศึกษาประเทศชาติเจริญพี่